พระนางรูปนันทาเถรี บรรลุธรรมอย่างไร กายคตาสติ เป็นธรรมะที่มีอุปการะมาก ให้เราใช้หมวดธรรมะนี้ ในการที่จะพิจารณาเห็นกายของเราตามความเป็นจริง สิ่งนี้จะพาไปสู่ความเป็นอมตะได้ กายที่มีแต่จะตายทิ้งนี้ จะทำให้จิตพ้นจากความตายได้ สรีระอันกรรมทำให้เป็นนครแห่งกระดูกทั้งหลาย ฉาบด้วยเนื้อและโลหิต เป็นที่ตั้งลงแห่งชรา มรณะ มานะ และมัคคะ เหตุที่พระพุทธเจ้ายกเรื่องกายคตาสติขึ้นมาสอนก่อน เพราะว่าสามารถเห็นได้ชัดเจน สังเกตดูได้ง่าย อยู่ในกายของเรานี้ แน่นอนว่าการยึดถือส่วนที่เกิดขึ้นในใจมันมีมานานแล้ว ซึ่งเป็นส่วนที่อันตรายกว่ามาก แต่บางทีมันเห็นได้ยาก มีความละเอียดลึกซึ้ง ดังนั้นก็เลยต้องใช้กายนี้เป็นเครื่องมือ เมื่อเราคลายความยึดถือในกาย ความยึดถือที่คลายไป ก็เป็นความยึดถือกันเดียวกับที่เกิดขึ้นในใจ ในวิญญาณ ในเวทนา ในส่วนอื่นๆที่เป็นนาม เป็นความยึดถืออันเดียวกัน ซึ่งถ้าความยึดถือนี้คลายออกไปจากกายแล้ว ความยึดถืออื่นๆที่เป็นไปภายในใจ ก็จะคลายไปด้วย ละไปด้วยได้ ซึ่งท่านได้บอกเทศสอนไว้เบื้องต้นในเรื่องของกายไว้ก่อน แล้วจึงเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆ จนสามารถบรรลุธรรมกันในขั้นต่างๆ เช่นได้บอกสอนไว้กับพระวักกลิ พระผักคุนะ พระเรวตะ พระราหุล ในส่วนของฆราวาสก็บอกสอนเรื่องกายนี้ แก่พระเจ้าสุทโธทนะ บอกสอนชาวเมืองโดยยกตัวอย่างในเรื่องกาย นางสิริมาที่เป็นชาวงามในเมืองนั้นขึ้นมาสอนบอกสอน แก่อนาถบิณฑิกเศรษฐี จิตตคฤหบดี และเรื่องที่จะนำมากล่าวในที่นี้ เป็นเรื่องของภิกษุณีรูปหนึ่ง ที่ชื่อรูปนันทา ซึ่งเป็นน้องสาวต่างมารดาของพระพุทธเจ้า พระนางรูปนันทาออกบวชเพราะความรักในพระญาติ ไม่ใช่ออกบวชด้วยความศรัทธา ด้วยพระนางมีรูปโฉมงดงาม จึงได้นามว่ารูปนันทา เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า นางชนบทกัลยาณี แปลว่านางงามในชนบท ความงามของพระนางหาผู้ใดเปรียบมิได้ จึงเป็นเหตุให้หลงไหลในรูปโฉม จนไม่กล้าเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดา ด้วยกล่าวว่าพระองค์จะทรงตำหนิรูปของนาง จนกระทั่งวันหนึ่ง นางได้ยินคำสรรเสริญจากภิกษุณีที่ไปฟังธรรมกลับมาว่า พระศาสดาแสดงธรรมได้ดีเหลือเกิน ในวันรุ่งขึ้น นางจึงแอบไปกับด้วยนางภิกษุณีทั้งหลายเพื่อจะฟังธรรม นั่งอยู่ไกลๆแถวท้าย ด้วยเกรงว่า พระบรมศาสดาทอดพระเนตรเห็นแล้วจะทรงติเตียน ฝ่ายพระบรมศาสดา ทรงทราบวาระจิตของนางเช่นนั้น ขณะกำลังแสดงพระสัทธรรมเทศนา พระองค์จึงทรงเนรมิตหญิงรูปงามคนหนึ่ง ถือพัดอยู่ข้างๆ พระองค์นางรูปนันทาเห็นแล้วตกตะลึง คิดในใจว่า โอ้ นางนี้มาจากไหน ช่างงามเหลือเกิน รู้สึกเลื่อมใสเป็นยิ่งนัก นึกละอายในใจตัวเองว่า ถ้าเราเปรียบกับนางนั้นแล้ว เรานี้ไม่ผิดอะไรกับกาดำ พระบรมศาสดา ในขณะที่เทศนาไป ด้วยพุทธาภิสังขาร ก็ส่งบันดาลเปลี่ยนวัยหญิงรูปงามที่กำลังถวายงานพัดให้พระองค์อยู่นั้น ให้แก่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งล้มลง แล้วตายไปต่อหน้าต่อตาด้วยภาพนั้น ทำให้นางรูปนันทาภิกษุณีได้สติเกิดความสังเวชสลดใจ เป็นเหตุให้จิตใจของนาง มุ่งต่อพระกรรมฐาน พระศาสดาจึงตรัสคาถาเพื่อให้เป็นที่สบายแก่อัธยาศัยของนางว่า นันทา เธอจงดูกายนี้ที่อาดูล ไม่สะอาด เปื่อยเน่า ไหลเข้าไหลออกอยู่เป็นนิจ ที่พานชนเขาปรารถนากันนั้น สรีระของเธอฉันใด สรีระของนางนี้ก็ฉันนั้น สรีระของนางนี้ฉันใด สรีระของเธอก็ฉันนั้น เธอจงดูธาตุทั้งหลายโดยความเป็นของศูนย์ อย่ากลับมาสู่ภพนี้อีก เธอคลี่คลายความพอใจในภพเสียแล้ว จักเป็นผู้เข้าไปสงบ นางรูปนันทาส่งใจ ส่งญาณไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล เป็นพระโสดาบันบุคคล พระศาสดาครั้นทรงทราบว่านางบรรลุโสดาปัตติผลเช่นนั้นแล้ว มีพุทธประสงค์จะส่งยกจิตของนางขึ้นสู่วิปัสสนา ให้นางบรรลุคุณสมบัติขั้นสูงสุดยอด จึงตรัสพระธรรมเทศนา สุญญตุกัมมัฏฐาน ว่า นันทา เธออย่าทำความเข้าใจว่า สาระแก่นสารในสรีระนี้มีอยู่ เพราะสาระแก่นสารในสรีระนี้ แม้น้อยก็ไม่มี สรีระร่างกายนี้ อันตรกรรมยกกระดูก300ท่อนขึ้น สร้างให้เป็นนครแห่งกระดูกทั้งหลาย แล้วตรัสพระคาถานี้อีกว่า สรีระอันกรรมทำให้เป็นนครแห่งกระดูก ฉาบด้วยเนื้อและโลหิต เป็นที่ตั้งลงแห่งชรา มานะและมัคคะ เวลาจบพระสัทธรรมเทศนา นางรูปนันทาเถรี ได้บรรลุอรหัตผลนี้แล จากเรื่องนี้ก็จะเห็นได้ว่า หนามยอกก็ต้องเอาหนามบ่ง มันทิ่มแทงตรงไหน มันติดขัดตรงไหน ก็ต้องเอาที่แหลมๆเล็กๆเขี่ยมันออกเหมือนกัน มันทิ่มแทงเข้าไปทะลุตรงไหน ก็ต้องเอามีดที่คมปาดเข้าไป หนามที่แหลม ที่เปรียบเหมือนกับเครื่องที่จะมาเกี่ยวมารัดตรงนี้ ก็คือ ตา หู จมูก ลิ้น กายและใจนั่นเอง ที่จะเป็นช่องทางในการรับรู้ รูป เสียง เป็นต้น สิ่งที่จะมาปาดออกเป็นความคม นั่นคือปัญญาที่จะมาเขี่ยออกแกะออก มันต้องปาดเข้าไป แน่นอนว่า ในการกระทำตรงนี้มันอาจจะแสบๆคันๆบ้าง แต่นั่นคือการทำความเพียร และเมื่อแผลหายแล้ว พิษเอาออกแล้วก็จะมีความสบาย ซึ่งตรงนี้ให้เรารู้จักที่จะทำความเพียร